เวลาไหว้ใช้พาหนะมึงต้องเผานกกระเรียนกระดาษให้เขา มึงฟังเอานะต้องเผานกกระเรียนกระดาษ เป็นเจ้าเป็นเทพ แต่ไม่มีนกกระเรียนเป็นของตัวเองต้องอาศัยกระดาษนกกระเรียนให้มึงเผาไปให้ เพื่อเป็นยานพาหนะในการบินกลับสวรรค์ มึงฟังดูนะ มึงฟังเป็นเทพ แต่ต้องอาศัยนกกระเรียนแล้วมึงคิดดูถ้าคนทั้งประเทศเผากระดาษนกกระเรียนให้ มึงว่าจะมีนกกระเรียนกี่ตัวพาเจ้าขึ้นสวรรค์มึงคิด กูว่านกกระเรียนเต็มสวรรค์ มึงหาที่อยู่ให้นกกระเรียนเถอะกูว่ากูว่าของไหว้ที่ถวายให้เจ้านะเจ้าไม่ได้แดก กูรับประกันได้คนที่ต้องแดกคือนกกระเรียนเยอะเกิน กูว่ามีเป็นฟาร์มอย่าใช้คำว่าเป็นฟาร์มกูว่ามีเป็นทวีป ถวายม้าอย่างเงี้ยให้เจ้าขี่กลับสวรรค์อย่างเงี้ย